กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวผมวันนี้จะเป็นตำซั่วเล็บมือนางเมนูพระเอกโอ้วันนี้คึกมากเลยนะ ก็ วันนี้ก็จะเป็นเมนูที่แบบ นะที่ผมชอบกรุบๆดี ก่อนที่จะไปกินคำแรก ฝากกดติดตามแฟนเพจให้ต้อมซ่าด้วยนะครับจะขึ้นตรงนี้เลยตรงกลางฝากติดตามให้ด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ดูกันใกล้ๆ นี่ แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จมแทบพัสสุธา ดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงลาลา ดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครโอ้โหโดนไปนี่รู้สึกว่าลูกคอมาเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไปลุยเลยดีกว่าเดี๋ยวกลัวพ่อแม่พี่น้องรำคาญ ข้างหน้าจะเป็นกระเทียมโทนครับ เล็บมือนาง1 กิโล สุดมากเลย มะเขือ2ลูกเหมือนเดิม แล้วก็ มะเขือเทศมันจะเป็นมะเขือเทศเนื้อน่าจะเป็นมะเขือเทศของฝรั่งมั้งเนี่ยลองกัดดูนะ ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ ตำซั่วเล็บมือนาง สุดยอด วันนี้มีตีนปู สัวสัว กินไม่กี่คำเหงื่อแตกเอ้า อะไรไปติดเลยนะ น้ำผักกระเด็นไปไกลจัง รสจัดพ่อแม่พี่น้อง เมื่อคืนเนื้อจะเยอะกว่าไม่ โอ้ เผ็ด ต้องเอาผักตาม กรอบมากกว่านี้ วันนี้ลืมขยะ สุดยอด คักหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พริกแห้ง ตำละเอียด กระดองปู เม็ดมันกระชอกออกพ่อพี่น้อง สีเขียวจะได้กลิ่นพริกมากที่สุดครับ สีแดงหวานๆ ขอโทษครับ อร่อยคนละแบบมะเขือเทศไทยกับต่างประเทศ สุดยอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตำซั่วเผ็ดๆ ช่วงเทศกาลวันหยุดยาว สถานที่ท่องเที่ยวแน่นเอียด ทางไปอ่ะรถติดมาก เกือบทุกที่นะ โอ้ยสุดยอดพี่น้องเลย วันนี้เผ็ดสะใจ พริกแห้ง สุดยอด หวานไม่เผ็ดเลย อ้าวหายไปละน้ำ สุดยอดยิ่งกินยิ่งมัน ขอโทษครับพี่น้อง เยี่ยมพูดนี่อร่อย เผ็ดแซ่บหลาย ผักแช่น้ำตำนี่โคตรสุดยอดเลย โอ้ยสุดยอด โอ้โอ้ ผักดีด ดีดน้ำ พยายามกินผักแก้เผ็ด โอ้ สุดยอด ลำขนาดพ่อแม่พี่น้อง โอเคครับผมพ่อแม่พี่น้อง ก็ กินหมดเกลี้ยงอร่อยมากเผ็ดเปรี้ยวหวานก็ช่วงนี้ใครจะไปเที่ยวที่ไหนก็ ศึกษาเส้นทางให้ดีๆนะครับผม รถติดเพราะว่าแฟนผมไประยองวันนี้จะไปเที่ยวทะเลโอ้โหรถติดมากเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวตอนนี้น่าจะแน่นเอียดนะครับผม ก็กราบขอบพระคุณขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการเมตตา ทุกความเมตตาเลยนะครับผมที่ให้กำลังใจช่องน้อยๆของต้อมซ่าช่องนี้คลิปนี้ต้อมซ่าพากินทัวร์ต้องขอลาไปก่อน เผ็ดน้ำลายยืดหมดแล้ว กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม